ยังอีกอะ ไป พอแล้ว
เล็กน้อย พอแล้ว
มีตัวเนี้ย
you ก็กิน
ให้ไอกินตัวนี้เหรอ
กินไหมเอาอีกได้
พอแล้ว เยอะมาก
มามี่เอาอีก
พอแล้ว
อันนี้ไปบ้านโอเค
คือบ่ให้ผ่านมาไว้
หนูให้เราเลย
อืม เนี่ย
อ่าฮะฮะ Thank you so very much. I'm very happy. You say that Madhupaya ไปสวดมนต์ไหมมีเป็นไปเข้าใจไหม
อืม
อันนี้มัง all people have you not see Madhupaya keep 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 you not see many people have this.
Where? I know to say.
Huh?
I'm not see. Here's no have post post in the on the Facebook.
Very expensive. Post very expensive, you know.
But give money to to have a Matupayat, right? Give to Buddha.
ทีนี้เรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วก็ไปซื้อผ้า
ไปตลาดก่อน
ไปตลาดก่อน
เดินไปข้างหลังเนี่ย
พอแล้ว
อืมเอาอีก
อืมอร่อย
อันนี้พลังงานสูงนะตัวนี้นะ
อืม พระครู่ก็จะชมเนาะ ไปกับ yasothara นี่ได้ทุกอย่าง อย่างที่สั่งเป็นสั่งก๋วยเตี๋ยว ผ้าดินอะไรทุกอย่างได้มาหมด ใบพงใบโพได้หมด
ต้องยกความดีให้เขา
อืม
ถ้าเราไม่ได้เขาเราไม่รู้เราจะมาเจอคนแบบไหนแล้วก็ยังไงแบบไหน
ใช่ อืม แล้วเขาก็ take care เราดีด้วย เป็น เมื่อกี้คุณ สุดยอด ไห้ซะล่ะ อีพอ หน้าตามัน มันเอาเรื่องเนี่ย คนสิ
อืม เขาคงสิดื้อก็คงสิดื้อแหน่หนึ่งเนาะ
อืม ถ้าดื้อก็ดื้อสุดๆแหละ
ถ้าเสียคนก็เสียคนแบบ
อืม นี่ถ้าเอิญดวงเขาเหมาทางดี ดวงวาสนาเขาเห คือหมายความว่าเขาสำนึกในสิ่งที่ว่าบ่ดี ว่าเขาจะบ่เฮ็ด เขามาเพียร
อือฮึ
แล้วความกตัญญูของเขาเฮ็ดให้เขาแบบประสบความสำเร็จ
สู้มันก็สู้คือกันแหละเนาะชีวิตคนเนาะ แต่ว่า
อืม
จั่งใดพี่น้องมันถึงต่างกัน มันถึงได้มีนั่นมีนี่ เขาถึงได้รู้จักเราไปนั่น มัน มัน มันมีบ่อนไปของมันเนาะ
อืม
วิถี วิถีดวงคนน่ะ
อืม เป็นตาลิโตนมัน เว้าถึงตามหลักความจริง เห็นบ่ เขาบ่ได้รังเกียจ คุณเป็นผู้หญิงสองประเภท คุณเป็นผู้หญิงที่แบบ body ไม่เหมือน ไม่เหมือนผู้หญิง เขาก็ไม่ได้รังเกียจ คุณ คุณไม่มีลูกให้เขาได้ เขาก็ไม่ได้รังเกียจ เพราะเขารักคุณจากใจ เขาไม่ได้รักคุณตรงเพศ ตรงที่แบบต้องมีอะไรกัน มีเซ็กซ์อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม โอ้ย ได้คนจั่งซี้ก็เอาแล้ว